พี่ปาเหรอคะ พี่ปาเขาก็ให้ความแนะนำดีนะ
ใช่ ก็คือพี่ปานี่คุยแล้วประทับใจตั้งแต่เจอที่บูธเจอที่บูธแล้วครับก็
ครั้งแรก อืม
พี่เขาก็ให้คำแนะนำตั้งแต่แบบว่าเราจะเลือกชุดแบบไหนยังไง อ่าอะไรที่มันเป็นจุดสำคัญหรือจำเป็นที่ต้องที่ต้องเลือกเอามาใช้ในวันงาน
เออ
แล้วก็เนี่ยเออ
อะไรดีไม่ดีมันต้องเลิศ <laughs> อยากให้ perfect
มันต้อง perfect ไว้ก่อนใช่ฮะ
ค่ะบาย่าค่ะ
ครับเอกครับ
มาจากกรุงเทพค่ะ เข้ามาที่ร้านครั้งแรกรู้สึกยังไงกับสถานที่
ก็
อ่ะไม่พูด
นะ
ก็อะไร
ก็เหมือนเหมือนเข้ามาในหมู่บ้าน
พี่เขาก็ต้อนรับอย่างดีค่ะ
อืมใช่
ค่ะ
ค่ะ
เข้ามาในร้านก็เริ่มแรกเลยก็พี่พี่พี่ฟินาเล่เขาก็ต้อนรับเป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็เห็นบรรยากาศในร้านอะไรเงี้ยดูอบอุ่นอะไรเงี้ยค่ะ ยังไง
รู้จักจากชื่อเสียงที่เคยได้ยินมานะ
จากบูธ อืม
ใช่
แล้วก็อ่าเพื่อนที่เคยใช้บริการ
เพื่อนๆที่ใช้เคยบริการเขาก็แนะนำต่อๆกันมาค่ะ
ครับทำธุรกิจส่วนตัวครับทำ digital agency ครับการโฆษณาผ่านสื่อออนไลน์ครับ
อ๋อใช้ใช้เกือบทุกอย่าง
ใช้บริการอะไรบ้าง <laughs> อะไรสิไล่ไล่มีอะไรบ้าง
มีชุด มีถ่ายพรีเวดดิ้ง
ชุด
แล้วก็ถ่ายวันนี้เพิ่งจองวิดีโอวันงานไป
อืม
แล้วก็มีตัดเช่าชุดค่ะ ลองเยอะจนเหนื่อยเลยค่ะ
สวยไหมสวยไหม
ลองก็สวย เพราะว่ามันมีหลายชุดให้เลือกก็อยากลองทุกชุดเลย ก็พี่เขาก็ให้ลองได้ทุกชุดเลยค่ะ การบริการของทีมงานเป็นยังไงบ้าง
ดี
พี่องุ่น
แม่หุ่นแนนน่ารัก
<laughs> พี่องุ่นน่ารักค่ะ ดูแลดี
อืม
ลองกี่ชุดก็ได้ไม่เหนื่อยเลย
อืม
คนลองเหนื่อยกว่าคนให้บริการอีก
คนลองเหนื่อยใช่ คนลองเหนื่อยกว่ามาก
<laughs> ค่ะก็ประทับใจในบริการของทีมงานค่ะ ราคาสินค้าเหรอ
ดีก็ ไอเนี่ยอะไรกับคุณภาพอะ
ก็
แบบ
ราคากับคุณภาพเรื่องของชุดอะไรอย่างเงี้ย
แพงแล้ว
ถ้าเกิดเรื่องของที่มันเป็นแพ็กเกจมันก็ไม่แพง
อืมค่อนข้างครบ
ถ้าถ้าเทียบกับตัวชุด
ถึงชุดเดียว
พอแม่บอกใช่
แพง <laughs> แพงหน่อย
<laughs> ประทับใจอะ
คงประทับใจในในตัวคนอ่าบริการในตัวคนในตัวพี่ปาในตัวพี่ๆทีมงานพี่องุ่นนะ
การบริการ
แล้วก็ตั้งแต่ตอนที่เอ่อเจอก็มีพี่สนด้วยคนหนึ่งครับก็ประทับใจในการให้บริการ
อืม
นี่หมายถึงอะไร
อะไร
finale มันก็แบบว่ามันเขาชอบ
ฟินาเล่เหมือนชุดสุดท้ายอะ
เหมือนมันมัน
ชุดโดดเด่น
มันอืมประมาณนั้นอะ
นะชุดที่เด่น คนเดียว
มันต้อง
ไม่ใช่
คือมาที่นี่มันอาจจะต้องแบบพยายามว่าเด่นกว่าคนอื่นเขาอะมันก็ต้อง
อืมเด่น
เวอร์วัง
เด่นที่สุด
มันต้องแบบที่พี่องุ่นพูดอะ
เวอร์วังอลังการ
ฟินาเล่คือเด่น
มัน
สำ
ที่สุดอะเนาะ
<laughs> มันต้องเวอร์กว่าชาวบ้านเขา
เวอร์วังอลังการสำเร็จได้ <laughs> ทีเดียวเลยมั้งเนาะ แนะนำสิเอก
ครับก็อยากให้เพื่อนๆลองมาใช้บริการของทางฟินาเล่ดูนะครับ ก็ค่อนข้างครบวงจรตั้งแต่คิดอะไรไม่ออกเลย จนเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเริ่มเริ่มเลือกชุดเลือกแนว
ยังเลย
จากที่เราบีฟไปแล้วก็ได้ผลลัพธ์มาก็ปัจจุบันนี้ก็มองว่าใกล้แล้วใกล้ที่ถึงวันงานก็ค่อนข้างพร้อมฮะ ลองมาใช้บริการกันดูครับ ตอบโจทย์ดีฮะ
อ่า เย่
เย่
เสร็จแล้ว
เย้
Lying in my bed, I hear the clock tick and think of you. Caught up in circles, confusion is nothing new. Flashback, warm nights, almost left behind. Suitcase of memories, time after sometimes you picture me, I'm walking too far ahead. You're calling to me, I can't hear what you've said. Then you say, go slow, I fall behind. The second hand unwinds. If you're lost, you can look and you will find me. Time after time. If you fall, I will catch you. I'd be waiting. Time after time.